สวัสดีครับ เมื่อวานนี้ทำแบบย่อไปนะฮะ วันนี้จะกลับมาทำแบบเต็ม เพราะว่าบางทีตลอดูแล้วไม่เข้าใจ ก็ไม่กล้าที่จะถามว่ามันปัญหามันอย่างเงี้ยแก้ยังไงอย่างเงี้ยก็เลย อันนี้ก็จะเป็นตามช่วงวันนะฮะเราจะเอาเป็นวันเดียวหรือสัปดาห์หรือทั้งเดือนก็ได้ตามช่วงวันเลย สรุปรายรับรายจ่ายนะฮะตอนแรกเราก็มาที่ตรงรายงานใบเสร็จก่อนนะฮะตอนถ้าอยู่หน้าแดชบอร์ดก็มาที่รายงานใบเสร็จอย่างนี้ เราก็เลือกวันที่เราเลือกจากวันที่1แล้วผมทำทั้งเดือนนะวันที่1ถึงวันที่31นะนี่มีทั้งหมดนี่ฮะ325 รายการนะหลังจากนั้นก็ให้เรามากดที่ตรงส่งออก Excel นะส่งออก Excel เครื่องก็จะมาตรงนี้นะฮะมาตรงด้านล่างเป็นไฟล์ Excel ออกมาเราก็กดเปิด ตอนกดเปิดนี่ก็จะรอนิดนึงนะฮะพอคอมพิวเตอร์เปิดไฟล์ Excel ขึ้นมาเราก็เปิดใช้งานการแก้ไขตรงนี้นะถ้ามันยังไม่ครอบคลุมก็เราก็เลื่อนนะฮะเนี่ยฮะเราจะได้เห็นข้อมูลทั้งหมดนะฮะส่วนถ้าอันไหนเราไม่ได้ใช้นะเราก็ลบทิ้งได้นะชื่อบริษัทนี้ไม่ได้ใช้ว่าเราไม่ต้องการเก็บพวกนี้เราจะลบทิ้งเราก็สามารถที่จะลบทิ้งได้นะอันนี้เลือกเปิดการแก้ไขก่อนนะข้อมูลเนี่ยถ้ามันไม่ครบเราก็เปิดดูให้มันครบเลยเนี่ยอันไหนเราไม่ได้ใช้เนี่ยชื่อบริษัทที่ต่อไม่ได้ใช้เนี่ยวันที่ต่อภาษีไม่ได้ใช้เราก็ลบข้อมูลทิ้งได้ทีนี้เราก็จะทำการแทรก เพื่อที่จะเอารายรับตรงนี้กับรายการรายจ่ายตรงนี้มาใช้นะอย่างตัวเนี้ยเขาบอกว่าเขาแจ้งเสริมค่า 1,000 บาท เราก็ใส่ 1,000 บาทอันนี้เขาระงับจดใหม่ 2,500 บาทอย่างนี้ อันนี้เขาทำประกันนี่ 7,999 บาท ทีนี้มันมีส่วนลดเนี่ยมีส่วนลดเราก็ต้องแทรกอีกอันหนึ่งแทรกอีกแถวหนึ่งเพื่อที่จะใส่ส่วนลดลบ499เราให้ส่วนลดเข้าไป ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆอันนี้มีประกันชั้นหนึ่งวิริยะชั้นหนึ่งวิริยะ10486อย่างนี้นะครับอันนี้2บวกนะ799 อันนี้ระงับจดใหม่ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ อันเนี้ยเขามีให้ส่งเอกสารให้ด้วยเนี่ยก็มีรายรับ คนละอัน ตัวนี้ก็ประกัน อันนี้มันเป็น2บวกนะฮะ2บวกแต่เขาใส่2เฉยๆ อันนี้ทำประกอบการ อันนี้ ทำ3บวก 5,500 บาทแต่ว่ามีส่วนลดให้700 บาท ก็ต้องคีย์อย่างนี้นะ อันนี้เขาเปลี่ยนสี อันนี้ทำประกันป.1 11,856 บาท อันนี้ ลด70นะฮะจะต้องจ่ายค่า ถ้าสีสุวคุณนะเขาทำ เขาต่อภาษีจะต้องจ่ายค่าประกอบการเขา อันนี้ ถ้าเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย อันที่เราไม่ได้ใช้ เราก็ลบทิ้งนะ ไม่ได้ใช้นี่เราก็ลบทิ้งได้ ทีนี้เราก็จะ ทำรายการรวมนะ รวมรายการ ตรงนี้นะ ลากลงมา300กว่ารายการ ลากลงมา ตรงนี้ก็จะเป็นรายรับที่เรารับจริง แต่ละคันนะฮะ เป็นรายรับ ส่วนรายจ่าย ทีนี้ค่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นสูตรอยู่นะสังเกตมันเป็นสูตรอยู่เราต้องการที่จะคัดลอกมาวางไว้ตรงนี้ให้มันเป็นค่า ให้มันเป็นค่าเราก็ กดคัดลอก แล้วก็วางตรงนี้นะวางพิเศษแล้วก็วางค่าแล้วก็กดโอเค ถึงแม้เราจะลบกลุ่มนี้ไปนะ เราลบกลุ่มนี้ไป ค่าตัวนี้ก็จะไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันเป็นค่ามันไม่ใช่สูตร ค่ามันก็จะไม่เปลี่ยน ส่วนรายจ่ายของเรา รายจ่ายมันก็จะมี ค่าภาษี กับค่าพรบ ค่าภาษี บวก ค่าพรบ ตรงนี้นะ ถ้าเราอยากจะทำเพิ่มนะว่าค่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่พรบเท่าไหร่ก็ใส่สูตรเข้าไป แต่อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆนะ ก็ลากลงมา ตรงนี้เราก็ ลบกันเพื่อที่จะดูรายรับของแต่ละคัน เราก็จะเป็น รายรับ ลบ รายจ่ายอย่างนี้นะก็จะรู้ว่าแต่ละคันเนี่ยมีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่ถ้าอยากเป็นรายรับของค่าพรบยกตัวอย่างเช่นค่าพรบคันนี้ เราส่งเขาเท่าไหร่เราก็ใส่ที่นี่นะหรือว่าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาก็แล้วแต่เรานะ อันนี้ก็คือทำให้ดูนะ ทำให้ดูอย่างนี้ว่าแต่ละคันมีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่ คิดว่าคงจะเข้าใจนะถ้าไม่เข้าใจก็โทรมาสอบถามได้อันนี้ เราเห็นของ P-Service เขาทำลักษณะแบบนี้ ส่วนกลุ่มนี้ถ้าเราอยากจะลบทิ้งก็ได้หรือว่าเราอยากจะซ่อนไว้เราก็ซ่อนไว้ได้ ซ่อนไว้ได้ก็จะได้เห็น ชัดๆถ้าเราอยากจะใส่อะไรเพิ่มเติมก็ใส่ต่อจากนี้ได้ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะ